สวัสดีค่ะ ข้าวครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากจะแกงไตปลาค่ะ ไตปลาทูอย่างดีนะคะ ยายซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มไตปลาค่ะ มีปลาทูนะคะ ยายแกะแล้ว ฟักทองค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่เขาต้มขายนะคะ วันนี้ยายได้หน่อไม้ไล่มาค่ะ พริกแกงยายปั่นเอานะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ มะขามเปียกค่ะ ยายใส่ไปเลยนะคะ ไตปลาค่ะ เราจะต้มไตปลาก่อนนะคะ ไตปลาเราได้แล้วนะคะ ยายต้มประมาณห้านาทีค่ะ ยายปิดเตาแป๊บ ไตปลาเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะปิดเตานะคะ เอาน้ำไตปลาเราไปกรองก่อนนะคะ ยายกรองน้ำไตปลาเสร็จแล้วนะคะ เทใส่หม้อคืนค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็เปิดเตาอีกนะคะ ใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลย ตามด้วยเนื้อปลาทูนะคะ ยายใส่เนื้อปลาทูลงไปเลยค่ะ ฟักทองนะคะ ยายใส่ฟักทองไปเลย หน่อไม้ค่ะ ต้มอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ยายจะปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ยายจะปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เพิ่มความนัวนะคะ ด้วยผงชูรสค่ะ อันนี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าไม่ทานก็ไม่ใส่ค่ะ ใส่ใบมะกรูด เดี๋ยวต้มอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไตปลาเราสุกได้ที่แล้วนะคะ พร้อม ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวยายปิดเตาเลยนะคะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ แกงไตปลาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ